สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่คาเฟ่แมว พอภูแคทคาเฟ่ค่ะ นี่ค่ะ พอภูแคทคาเฟ่ มาอยู่ที่คาเฟ่แมวจริงๆ อยู่กับน้องแมวจริงๆ น้องแมวที่น่ารักน่ารักนะคะ ก็เป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักที่แม่หมอนำมาฝาก เป็นการทำคลิปนอกสถานที่ ที่นำมามอบให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน ในปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่คือคลิปของราศีเมษค่ะ ราศีเมษนะ ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาค่ะ เป็นดวงแบบโดยรวมอาจไม่ตรงทั้งหมดกับทุกท่านได้ เพราะถ้าหากอยากให้ตรงจริงๆต้องเช็คดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์มาได้ที่ ดี อาร์ จุด MALI TAROT ก็จะได้รู้กันไปเลยนะคะ ว่าดวงส่วนตัวเป็นแบบไหน แม่หมอก็นำ background แบบสบายๆมาฝากเนาะ อาจมีเสียงแทรกบ้าง เพราะว่าเป็นการทำคลิปนอกสถานที่ เป็นคลิป อ่า เป็น background แบบดูสบายๆ อืม ดูสบายๆ เพราะหลายๆท่านก็อาจจะมีปัญหา ปัญหาความเครียด ความเครียดความกังวล หลายๆท่าน เราก็ไม่อยากให้บรรยากาศในการทำคลิปมันดูซีเรียสมากๆ อยากให้มัน มันดูแบบสบายๆ แล้วก็เป็น เป็นการผ่อนคลาย เป็นการผ่อนคลายมากๆ เนาะ เราอยากให้ดูเป็นการผ่อนคลายมากกว่าสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไม่อยากให้เปิดมาแล้วแล้วดูแล้วแบบบรรยากาศมันอึมครึม มันดูแบบเคร่งเครียดมากๆอะนะ สำหรับคลิปของแม่หมอ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันค่ะ สิบใบครบแล้วค่ะสำหรับราศีเมษนะ ทั้งหมด สิบ ใบ มาดูพลังงานของราศีเมษ เป็นเจ็ดดาบค่ะ เป็นเจ็ดดาบ กำลังวางแผนทำอะไรเอ่ย ราศีเมษ มีโอกาสด้วยนะ เดอะสตาร์ วางแผนในขณะที่จังหวะและโอกาสดีมาก King of Wands ค่ะ โอกาสดีมาค่ะ Knight of Cups การทำงานแบบไม่เร่งรีบ แบบค่อยปรับปรุง ค่อยแก้ไข ค่อยเปลี่ยนแปลง จะทำให้จังหวะของการทำงาน จังหวะของโอกาสของราศีเมษดีมากๆ สามดาบ สามดาบ สามดาบเรื่องอะไรคะ เรื่องความเจ็บป่วย หรือว่าเรื่องการเสียเงิน หรือว่าการพลาดโอกาส เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มีแปดไม้ แปดไม้ โอกาสดี เวลาที่ดี เรื่องของโชคลาภยังเป็นของราศีเมษ Devil Devil ความโลภ ความอ่า ขัดความยั้งคิด หรือว่าการทำอะไรโดยที่ขาดสติระมัดระวังจะนำความเดือดร้อนมาให้ราศีเมษนะ อย่างเช่นการพนัน อ่า การหลงผิดในเรื่องของอบายมุขหรือว่าการเที่ยว เพราะมันเป็นจังหวะที่คุณควรที่จะขยันทำงานมากกว่าที่จะ ที่จะแบบเที่ยวเตร่หรือว่าใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายนะ ระมัดระวังเรื่องเงินด้วย ระมัดระวังเรื่องของหนี้สิน อ่า เวลาการคบ คบใครก็ตาม คบมิตร มิตรแท้มิตรเทียมก็ดูให้ดี มิตรแท้ก็จะทำให้เราขยันในการทำมาหากิน มิตรเทียมก็จะชวนเราแต่เที่ยวแต่เตร่ช่วย อ่า ชวนกันหมดเงินหมดทอง ระมัดระวัง คบเพื่อนดีก็จะเป็นกัลยาณมิตร ก็จะเป็นเพื่อนที่สนับสนุนให้เราได้ดิบได้ดี คบเพื่อนที่เป็นเดวิล เป็นปีศาจ เขาก็จะชวนเราไปในทางเสื่อมเสีย จะชวนเราไปในทิศทางที่แบบทำให้ชีวิตเราตกต่ำ การคบคนก็ขอให้ดูด้วยนะคะ ตรงนี้ มีห้าดาบ ห้าดาบ ระมัดระวังถูกโกง ถูกเอาเปรียบ ระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพในปัจจุบันคือเยอะมาก การที่มีใครเข้ามาประเภทแปลกหน้าหน้าแปลกเข้ามาในชีวิต อย่าไปไว้ใจใครง่ายๆ เดี๋ยวจะถูกหลอกลวงนะ เรื่องของการเงิน จะถูก อ่า คนที่ไม่หวังดีเข้ามาในชีวิตแล้วทำให้ราศีเมษเดือดร้อน คนที่ไม่ดีขอให้ห่างๆไว้จะดีกว่าเนาะ คนไม่ดีก็ห่างๆไว้จะเป็นผลดีค่ะ สามเหรียญ เริ่มต้นชีวิตใหม่ปีใหม่ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีเก่าเนาะ เห็นไหม Six of Cups เริ่มต้นดีชีวิตดีชีวิตก็จะไปได้สวย ชีวิตก็จะมีแต่ความสำเร็จ มีความสมหวัง หน้าที่การงานการเงินดี มันอยู่ที่ว่าเรากำลังต้องการชีวิตแบบไหนมากกว่า ถ้าเราอยากให้ชีวิตเราดี เราก็เริ่มต้นซะตั้งแต่เดือนมกราปีใหม่ เดือนใหม่ ศักราชใหม่ เปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองซะ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตตนเอง เราก็จะย่ำอยู่กับที่ ความสำเร็จก็จะไม่มาถึงราศีเมษนะ อันนี้ก็ว่ากันไปตามไพ่ เพราะชีวิตคนเรามันเปลี่ยนแปลงกันได้ อะไรที่ไม่ดีเราก็เปลี่ยนแปลงได้ แต่ถ้าดีแล้วก็ขอให้ดีอีก ดีมากยิ่งขึ้น ราศีเมษก็จะร่ำรวยประสบความสำเร็จ มากขึ้น หน้าที่การงานคุณก็จะดี อ่ะแล้วก็ดวงนี้ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เมตตา หากคิดดีทำดีจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนค่ะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ รวมไปถึงปีใหม่นี้มีเกณฑ์มีโอกาสได้รับของขวัญของฝาก มีมูลค่า จะมีคนที่รักคนที่เป็นกัลยาณมิตรมามอบของขวัญของฝากให้กับราศีเมษ ราศีเมษก็จะได้ของขวัญที่ถูกอกถูกใจในปีใหม่ด้วย มีเกณฑ์การเฉลิมฉลองในปีใหม่ ได้รับของขวัญที่ถูกใจนะสำหรับราศีเมษ ก็ปีใหม่แล้วอะไรที่ไม่ดีอะไรที่แบบจะทำให้ชีวิตเราแย่ก็ควรที่จะเปลี่ยนแปลงเนาะเนี่ยค่ะเจ็ดดาบ เปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงโชคชะตาด้วยตัวของคุณเองงานของราศีเมษเอง แล้วคุณจะพบกับโชคชะตาใหม่ชีวิตใหม่ ความสำเร็จความร่ำรวยเป็นของราศีเมษแน่นอน อะไรที่ไม่ดีก็อย่างที่บอกให้ทิ้งไว้ในปีเก่า จบเลยนะคะ จบเลยเดินทางชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ ถ้าเรายังวนลูปอยู่กับอะไรเดิมๆจะทำให้ดวงชะตาคุณแย่นะราศีเมษ จะทำให้ดวงคุณแย่ จะทำให้ชีวิตไม่ดี อะไรที่เรารู้แล้วว่ามันไม่ดีนะคะ พวกอบายมุข พวกเพื่อนฝูงที่ไม่ดี หรือว่าคนที่ไม่ดี ถอยห่างให้หมดนะคะ คบแต่คนที่เป็นคนที่มีความจริงใจต่อเรา คนที่หวังดี คนที่คอยช่วยกัน support กัน จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะ ราศีเมษ เรื่องหนี้สินหรือว่าเรื่องของการใช้เงินแบบขัดความยั้งคิดก็ขอให้เปลี่ยนแปลง อย่าเป็นสายเปย์เพราะ เมษบางท่านนี่เปย์เก่งมาก ใช้เงินเก่งมาก ปีใหม่แล้วก็ควรที่จะประหยัด ประหยัดอดออม เก็บเงินเก็บทองจะดีกว่านะ ราศีเมษ ส่วนเรื่องของความรักก็ เรื่องของความรักราศีเมษในปีใหม่นี่เนื้อหอมนะ The Star เนื้อหอมค่ะ แปดไม้ คนในแบบสเปค คนในแบบที่คุณชอบจะเข้ามาค่ะ ปีใหม่ สำหรับราศีเมษ คนใหม่ คนที่เห็นแล้วรัก คนที่เห็นแล้วถูกอกถูกใจจะเข้ามาค่ะ มองว่ามีเกณฑ์การเริ่มต้นความรักใหม่ด้วย ส่วนความรักที่ไม่ดีก็ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปล้างไว้เนาะ ไม่ต้องไปฝืนนะคะ เปลี่ยนแปลงได้ให้เปลี่ยนแปลง จบได้คือจบ เพราะ อ่า ความรักแบบเดวิลอ่ะ มันเป็นความรักแบบสองสามคน ความรักแบบไม่ยั่งยืน ความรักแบบมีหลายๆคนในความสัมพันธ์จะทำให้ปวดหัวค่ะ จะทำให้คุณคิดมาก เพราะราศีเมษในบางท่านจริงจังกับความรักนะ แต่ถ้าหากเจอคนไม่ดีก็ปีใหม่แล้ว ก็เลิกได้เลย ปีใหม่แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้เลย เพราะอะไรที่ไม่ดีก็อย่างที่บอกก็อย่าเอามาไว้ในชีวิตนะคะ ความรักถ้าหากว่า ยิ่งยิ่งคบยิ่งแย่ เราก็เปลี่ยนแปลงดีกว่า อืม ยังมีโอกาสยังมีคนที่ชอบคุณจริงๆ รักคุณจริงๆ ยังคอยอยู่ ยังคอยอยู่ ยังคอยที่จะกลับมานะ ความรักความสัมพันธ์ที่ดีมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะกลับมา ขอให้เลือกคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิต มองว่าเป็นคนมีอายุมากกว่าด้วยสำหรับราศีเมษ อาจจะรักรุ่นพี่หรือแบบชอบรุ่นพี่ แล้วมีคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตในเดือนมกราคม รอคอยจังหวะดีๆ ความรักดีๆมาถึงแน่นอนค่ะ ราศีเมษนะ ส่วนเรื่องสุขภาพระมัดระวัง โรคอ้วนค่ะ โรคไขมัน โรคเกี่ยวกับหัวใจ ระบบหลอดเลือด การออกกำลังกายจึงจำเป็นมากๆเลยนะ หรือบางท่านระบบมดลูกรังไข่ไม่ค่อยดี ระบบสืบพันธุ์ไม่ค่อยดี ก็ระวังเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะคะ ระบบไขมันหัวใจ โรคหัวใจ โรคที่จะต้องควบคุมอาหารการกิน โรคที่จะต้องควบคุมเรื่องของการออกกำลังกาย ระมัดระวังนะราศีเมษ ถ้าหากว่าเราดูแลดีความเจ็บป่วยมันก็จะไม่มีเข้ามาในชีวิตนะคะ รักษาสุขภาพกันให้ดีนะ เอาล่ะ นี่คือดวงของราศีเมษในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกซับทุกเมนทุกไลค์ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณพอภูแคทคาเฟ่ค่ะ ที่มอบเครื่องดื่มอร่อยๆ แล้วก็บรรยากาศน่ารักน่ารักในร้าน ให้แม่หมอได้มาทำคลิปนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามด้วย เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ